สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 2 นะคะ จะมานำเสนอเรื่องยุคเรเนซองส์ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อปี คศ 1400 ถึง 1600 นะคะ เพลงศาสนายังคงสำคัญเช่นเดิมค่ะ และมีการพัฒนาสำหรับประชาชนทั่วไปเพื่อบันเทิงและความสนุกสนานค่ะ ประสานเสียงพัฒนาเป็น Imitative Polyphony และ Homophony ค่ะ โดยเน้นเพลงศาสนา และมีเพลงไม่ใช่ศาสนา เช่น แบริกัน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักหรือยกย่องบุคคลสำคัญ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการใช้ภาษาประจำชาติของแต่ละประเทศด้วยค่ะ เครื่องดนตรีที่ปรากฏในยุคเรเนซองส์นะคะ ประเภทเครื่องสายค่ะ ก็จะมีซอวิโอ ซอริเบต แล้วก็ลูทค่ะ แล้วก็ประเภทเครื่องเป่านะคะ ก็จะมีปี่ชอม แล้วก็รีคอร์เดอร์ค่ะ เครื่องคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะเป็นคลาวิคอร์ดค่ะ ศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ จอห์น ดอนสตาเบิลค่ะ เป็นผู้ประพันธ์ชาวอังกฤษนะคะ รูปแบบดนตรีของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการดนตรีค่ะ ใช้รูปแบบการประสานเสียงดนตรีค่ะ ที่มาตรฐานนิยมใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นในคลาสสิก โรแมนติก หรือเพลงสมัยนิยม โดยได้รับฉายาว่าเป็นบิดาของดนตรีสมัยใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมผลงานของจอห์น ดอนสตาเบิลนะคะ บุคคลต่อไปนะคะ จอร์จ กินเดอร์เพรสค่ะ ผู้ประพันธ์ชาวเนเธอร์แลนด์ ผู้ที่ทำงานให้สันตะปาปานะคะ เป็นผู้ที่มีแนวทางการแต่งเพลงที่ละเอียดอ่อนค่ะ และเป็นผู้นำการแต่งเพลงประสานเสียง ทำให้ผู้ฟังเห็นถึงความสดใส ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของดนตรีในสมัยเรเนซองส์ค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานของจอร์จกินนะคะ และคนต่อไปนะคะคือดูเฟยค่ะ ผู้ประพันธ์ชาวอังกฤษนะคะ ผลงานของดูเฟยประกอบด้วยเพลงคฤหัสถ์และเพลงโบสถ์ ผลงานของดูเฟยที่มีชื่อเสียงคือเพลงแมสค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานตัวอย่างของดูเฟยนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ